วันนี้ผมโน้ต Prodrive นะครับ และคง Prodrive มาชมเจ้า Rolls Royce Wraith กันนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่งตกแต่งยังไง
เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
มาถึงคันนี้นะครับ ผมสะดุดกับล้อ Forgiato 22 นิ้วนี่มากเลย
อันนี้เป็นล้อ Forgiato นะครับ Quattresimo ECL ครับ ขนาด 22 นิ้ว
แล้วฝากลางเนี่ยครับ สามารถใส่ของเดิมได้เลยครับผม
ฝากลางเนี่ย custom ออกมาให้สามารถใส่กับ floating cap ของ Rolls Royce ได้นะครับ
ผมชอบตอนที่มันวิ่งนะครับ
พร้อมกับ
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับ ตัว R เนี่ยมันจะตั้งตรงตลอด ในตอนที่วิ่งนะครับ จะไม่ขยับเลย คันนี้มีอะไรครับ เพราะผมดูมันเตี้ยๆผิดปกตินะครับคันนี้
ใช่ครับ ชุดโหลดครับ Airmatic ก็จะสามารถโหลดให้เป็น 3 ระดับได้นะครับ ระดับที่เตี้ยที่สุด ระดับที่ใช้งาน หลังจากรถลอยตัวไปแล้ว แล้วก็แบบที่ยกสูงครับ ยกให้ตัวรถสูงขึ้นมาเพื่อหลบอุปสรรคต่างๆได้นะครับ ในทุกสภาพถนนในขณะที่วิ่ง
การเปิดประตูของ Rolls Royce เนี่ยเขาออกแบบมาให้แบบขึ้นลงที่สะดวกสบายสำหรับคนตัวใหญ่อย่างผมเนี่ยขึ้นลงง่ายนะครับ ขอลองนั่งหน่อยนะครับ โห ข้างในกว้างจริงๆเลยนะครับเนี่ย คนตัวใหญ่นั่งนะครับ โหสะดวกสบายจริงๆเลยครับ อีกสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้หน้าฝนละ ฝนตกละผมชอบอันนี้มากเลยครับ กดปุ่มปึ๊ก นี่ครับ เหมือนหนังจีนดึงดาบออกมาครับ ร่มกันฝน ผมว่าคร่าวๆนี่น่าจะหลายหมื่นนะครับร่มกันฝนอันนี้ซ้ายขวาเลยนะครับร่มตัวนี้ แต่อย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ปิดประตูนะครับ เอื้อมไม่ถึงครับ มีปุ่มปิดครับ นี่ครับ ปิดสบายเลยครับ
สำหรับประตูของคันนี้นะครับ ใช้ไม้แบบเป็นแบบด้านนะครับ ไม้ทั้งต้นเลย เนื้อที่ประมาณกว่า 80% ของประตูเนี่ยนะครับ นี่ถ้าเป็นไม้จากฮาวายเนี่ย
สำหรับตัวใหญ่อย่างผมนี่นะครับ สูง 180 น้ำหนัก 100 นิดๆ นั่งสบายครับ ท่านั่งท่าอะไรสบาย แต่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ยังใช้ปุ่มที่ออกจากแนวคลาสสิก แต่ดูด้วยการตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ปุ่มปรับเลเวล ปุ่มอะไรต่างๆนะครับ จอยสติ๊กหรือตัว control เนี่ยผมว่าคล้ายๆกับ BM นะครับคุณคง
ใช่ครับเขาร่วมมือกันครับใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันนะครับ
อ๋อ
คำนึงถึงการใช้งานที่เป็นอารมณ์โดยเป็นหลักนะครับ เช่นระดับ ความแรงของลมเนี่ยที่ว่าเราใช้การกด
ฮะ
การดึงเพื่อควบคุมเนี่ย
ครับ
เป็นความรู้สึกล้วนๆนะครับว่าความร้อนความเย็นเนี่ยเราจะไม่ใช้เป็นองศาละเราจะใช้เป็นความรู้สึกอย่างเดียวเลยว่า
อ๋อ อ๋อ มันร้อนไปมันเย็นไป
นี่ร้อนไปไหมเย็นไปไหมเรา
อ๋อ
ปรับที่สีของอุณหภูมิเลยครับ
ครับ ผมชอบโลโก้ของ Rolls Royce คันนี้มากครับนางฟ้าตัวนี้ครับผมได้ยินว่าสามารถหลบคนที่จะมาขโมยได้นะครับผมลองดูครับถ้าเราขยับแล้ว หายไปไหนครับนี่ เรียกขึ้นมาดิครับ โอ้ อย่างนี้ครับมาชมเครื่องของ Rolls Royce คันนี้ดีกว่าครับ V12 ครับ12 สูบคุณคงครับอันนี้เครื่องอะไรครับผมเห็น V12
ครับ V12 Rolls Royce ครับที่ร่วมกับ BMW ครับบล็อกเครื่อง N74
กี่ซีซีครับนี่
ครับ 6,582 ซีซีครับ
โอ้ โหด้านหลังกว้างมากเลยครับผมว่าถุงก๊อฟใหญ่ๆ2ถุงเนี่ยความยาวสบายมากเลยนะครับ จะลงไปนอนวัดก็เกรงใจครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืม Rolls Royce Wraith คันนี้นะครับล้อสวยๆอุปกรณ์ตกแต่งสอบถามเราได้นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ดีครับ